สวัสดีครับ มาพบกันเช้าวันอาทิตย์สดใส เพิ่นว่า เอ้า กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กินฮอดข้าวปุ้น โอ้ย ซื้อมาเมื่อคืนกินบ่เบิด <laughs> โอ้ บ่ได้พาไปออกกำลังกายด้วย เอ้า เบิดแล้ว บ่ได้ตัดเดือยพญาเลย อยู่ไสเบิดล่ะ รีบๆ กิน เดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานเด้บัด วันอาทิตย์ก็บ่หยุดเด้ ขยันเปิ้นเนี่ย หาเงินมาซื้อข้าวให้ซุมสูกินนี่ล่ะ กินเปลืองหลาย โอ้ย ไปก่อน สวยล่ะ